กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
ครับผม
อ้าวเตรียมเฮฮากันได้แล้ว
จำอวดหน้าม่านครับสามน้ามารออยู่แล้วพี่เท่ง
ครับผมวันนี้จะมาฉ่อยกันเรื่องค่าไฟ
โอ้อันนี้สำคัญนะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายหลักของหลายครอบครัวนะเอาวันนี้เดี๋ยวมาดูครอบครัวนี้
ว่าเขา
เขาจะบริหารค่าไฟยังไงให้มันแบบว่าไม่ต้องว่ากันอ่ะไม่ต้องดุกันอ่ะ
บอกตรงว่าเอาไปใช้ได้นะ
เอาไปใช้ได้
เอาไปใช้ได้นะ
เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้
เทคนิคนี้เอาไปใช้ได้และค่าไฟถูกลง
ถูกลงด้วย
อ่ะสามนาครับผมค่าไฟ
ฉ่อยหน้าม่านตอนค่าไฟ
เออเงย ตาพวงผู้น่ารัก
เย็นดีจัง
นั่งเหงื่อพลักไม่ยอมหายโอ้ยอากาศมันก็ร้อนแรง ไอ้หลานมันก็ไม่แบ่งพัดลมให้ เพิ่งดูข่าวเข้ามาหยกหยก
เย็นดีจัง
เรื่อง heat stroke นี่มันอันตรายโธ่ไอ้เราแล้วก็แก่ชราขืนวูบขึ้นมาคงจะซ่อมไม่ไหวปล่อยไว้ไม่ดีแน่ๆคงต้องเปิดแอร์ให้มันเย็นสบาย อยู่นี่เว้ย
ยายโยงผู้น่ารักเอ้ย
ค่อยช่วย
ฉันเป็นแม่ค้าอยู่ที่ตลาดใหญ่ เมื่อก่อนลูกค้ามากเดี๋ยวนี้คึกคักไปด้วยคนขาย เมื่อก่อนก็ลำบากมั่ง หลังๆลำบากใหญ่ <coughs> แต่ว่าวันนี้ขายดีมากเลยรีบกลับมาพักบ้านให้สบาย โอ้ยบ้านเราเย็นดีแท้ ให้ใครเปิดแอร์ทิ้งไว้ฮะ
โอ้ยไม่ได้เปิดทิ้งหรอกยายจ๋าฉันนี่นะเปิดใช้
ใคร เอ้า
ก็เพราะว่าตาง่วงนอนอากาศก็ร้อนแล้วจนน้ำลายไหล
โอ้
heat stroke หรือก็อาละวาดพาคนถึงฆาตมาตั้งมากมายเด้ถ้าขืนละฉันฝืนหลับ
เอา
ไปไม่กลับแล้วฉันจะทำยังไง
โอ้ตายเลยรู้ไหมว่ามันสิ้นเปลือง
นะ
ฮะเรายิ่งฝืดเคืองเรื่องรายจ่าย
โอ้ทะเลาะกันอีกแล้ว
ค่าไฟก็แพงค่ารงค่าแรงยังสู้ไม่ได้
โอ้ยยิ่งฟังมันก็ยิ่งน่าเคือง กลัวสิ้นเปลืองแต่ไม่กลัวฉันตายอ่ะ
มันค่าใช้จ่ายไงค่าใช้จ่ายไง
ไม่กลัวฉันตายไง
จะเอาไงอ่ะงั้น งวดนี้ค่าไฟฟ้าแกเอาเบี้ยชราของแกจ่ายไปเลย
เฮ้ย ตาจ๋ายายจ๋าอย่าทะเลาะกันนี่สมานฉันท์กันเถิดตายายนี่เรื่องนี้มีวิธีออก
อะไร
เดี๋ยวหลานจะบอกก็วิธีให้
มีทางออกอ่ะ
แต่ตอนนี้ณตอนนี้ยายเย็นดีใช่หรือไม่
เย็นเปล่า
เอ้ยก็ดีเลยไอ้
นะ
อะ
หลานรักเนี่ย
เป็นไงเป็นไงยาย
มันเย็นมากๆเลยไอ้หลานชาย
งานไง
ออกไปข้างนอกอากาศมันร้อนได้มาพักผ่อนตากลมเย็นสบาย
ใช่ใช่ นี่
โอ้
โอเคก็เลยยายจ๋าแน่อะและส่วนคุณตาเย็นไหม
เย็น
โอ้ยเย็นสบายดีมาก แต่กลัวลำบากที่ตอนจ่ายค่าไฟ
เอ
เปิดมากไง้
ยเรื่องนี้ไม่มีปัญหาหลานมีปัญญาและจะช่วยได้
ช่วยไงไว้
ค่าไฟเดือนนี้ 3,000 ฟังนะหลานจะบอกให้
อะไรวะ
ลดให้ 50% ตายายคิดเห็นจะเอาไหม
ถ้าลดกันถึง 50% ก็เห็นว่าถูกใจ
ตาล่ะ ว่าไงกันเห็นตรงกับหลานบ้างหรือไม่
เพราะถ้าหากว่าลดละ 50% ตาก็เห็นว่าใช้ได้
ใช่ ถ้างั้นยายจ่ายมา 1,500 ส่วนตา 1,500 เหมือนกับยาย ค่าไฟ 3,000 แบ่งกันคนละครึ่งเป็นไงใจถึงไม่ว่าหลานยาย
เฮ้ย
แบบนี้แค่ครึ่งเดียว
ใช่
เก่งจริงเชียวนะไอ้หลานชาย
เฮ้ยแบบนี้เขาไม่เรียกส่วนลดเขาเรียกว่าจ่ายทั้งหมดแต่คนละครึ่งใช่ไหม
คนละครึ่งใช่ไหม
ไม่ได้ละ
หนีค่าไฟน้ำมันแพงวิ่งสวนค่าแรงกันยกใหญ่ เราต้องช่วยกันประหยัดแต่อย่าถึงขนาดและไม่ยอมใช้ ให้อยู่บนความพอดีแล้วจะพบวิธีที่พอใจ เอชาเอชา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 น้อยแม่
ถูกลงจริง
ถูกลงจริงเลย
ก็คือมีคนช่วยจ่ายนั่นเอง
แต่คนที่สบายใครว่า
ใครฮะ
หลานไง
สบายเลย
เคลียร์ให้ไง แล้วป่ะ
นะฮะอ่ะยังไงก็ใช้กันอย่างประหยัดแล้วกัน
ครับผม
แล้วก็ต้องดูแลในบ้านเรื่องของการเสียบปลั๊กไฟด้วยนะ
ครับผม
อันตราย
ครับผมอะไรที่ไม่ใช่ก็ดึงปลั๊กออก
ดึงออก
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์โอ้โหเป็นช่วงสำคัญครับผมนะที่คนไทยทั้งประเทศนะครับต้องร่วมส่งใจเชียร์ทัพนักตบสาวไทยทีมชาติไทยครับ
Thailand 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 ครับผมศึกครั้งนี้ใหญ่พี่เท่งนะฮะนักตบสาวไทยทุ่มเทเพื่อคว้าชัยสู่
ครับ
12 ทีมสุดท้ายครับในศึกโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือกพี่เท่ง
ครับผม แมตช์ยิ่งใหญ่ครับที่ทั้งโลกรอคอยฮะ4 ปีมีครั้งเดียวครับผม
อ้าวส่งกำลังใจไปเชียร์ได้ครับ 16 ถึง 24 กันยายนนี้ฮะที่หน้าจอ Workpoint 23 ที่เดียวเท่านั้น
ต้องเชียร์คนไทยนะครับนักตบสาวไทยต้องเป็นแชมป์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
Thailand Thailand